ครับ สวัสดีนะครับ มื้อนี้สำหรับคนที่กำลังติดตามชมคลิปของช่องผมอยู่นะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งปลาค่อครับ ปลาค่อรุ่นแรกของปี 65 นะครับ ที่ผมไปหามาไว้ มื้อนี้ผมมีแนวกินครับ อาหารให้มันกินนะครับ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งนะครับว่า ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ตัวใหญ่นี่คือสี่บ่อนะครับ รุ่นแรกมานี่ แล้วที่เหลืออยู่ทางฝั่งนี้ที่เป็นตัวน้อยๆ นะครับ เพิ่งที่จะสอนมานะครับ นี่นะครับ อยู่ทางนี้ครับ หลายบ่อกัน แต่ว่าเป็นแบ่งเป็นแต่ละบ่อเป็นมุ้งน้อยๆ นะครับ เอามาเบิ่งครับ มื้อนี้ผมมีอาหารพิเศษให้มันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันจะกินดีบ่นะครับ นี่นะครับ เป็นจิ้งหรีดนะครับ เดี๋ยวผมสิให้กินเบิ่งบ่อแรกนะครับ บ่อแรกกันนะครับ หว่านให้เลยนะครับ คราวเดียวครับ เกลี้ยง เอาอีกนะครับ เอาอีก อีกจักกำหนึ่ง นี่ครับ ก็โตประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 15 แล้วนะครับ 15 มิถุนายน 65 นะครับ แล้วก็อาหารนี่เป็นอาหารเสริมนะครับเนี่ย สำหรับผู้ที่บ่เคยลองเบิ่งก็ลองเบิ่งนะครับ ให้อาหารเบิ่ง เดี๋ยวให้บ่อนี้อีกก่อน บ่อนี้สิกินดีบ่ เราเคยถ่ายแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามันบ่ค่อยชัดนะครับ ก็เลยมาถ่ายใหม่ ให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับ นะครับ ตัวก็ซ้ำๆ กันนะครับ ตัวใหญ่ก็มี ตัวน้อยก็มีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรุ่นเดียวกัน นี่นะครับ จิ้งหรีด เป็นจิ้งหรีดสดิ้งนะครับ จิ้งหรีดดำมันก็กินบ่ค่อยดีคือกัน มันเป็นหยังคือมักสดิ้งมันนี่ครับ เอาอีกเทื่อนึง นะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ อีกบ่อหนึ่งมีทางพุ้นนะครับ บ่อนั้นที่ตัวใหญ่กว่าหมู่นี้อีก คือตอนนี้แยกมาใส่มุ้ง มุ้งใหญ่นี่ได้สี่บ่อแล้วนะครับ ตอนแรกเราก็สอนมาอนุบาลใส่มุ้งน้อยๆก่อนนะครับ เพราะแต่มันตัวใหญ่เราก็เอามาใส่นำกันครับ มันจะได้รอด มันจะได้บ่ตาย เดี๋ยวให้กินเทื่อละน้อยๆเบิ่งนะครับ มุ้งนี่ นะครับ คราวเดียวเบิด กินดีขนาดไหน คนที่มีจิ้งหรีดอยู่แล้วนะครับ สามารถเลี้ยงได้ครับ เอาแหงสดิ้งนี่แหละให้มันกินนะครับ คนที่บ่มีเฮาก็ซื้ออาหารเม็ดครับ อาหารเม็ดให้กินผสมกันไปนะครับ เพื่อลดต้นทุนมัน มันกินบ่หลายนะครับ กินโต ปลาค่อตัวนึงก็กินจิ้งหรีดอย่างมากก็ได้กินได้สองตัวเท่านั้นนะครับ มันก็เต็มท้องมาแล้ว ท้องก็สิใหญ่นะครับ บัดนี้มันก็กินต่ออีกบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันอิ่มแล้ว บางตัวก็ตัวใหญ่แล้วเด้ครับ บางตัวก็พอกินแล้ว ตัวใดที่มันตัวน้อยๆนะครับ เอาเลี้ยงใส่กันสิ มันก็สิถืกหมู่ตัวใหญ่ๆกินเบิดนะครับ มันก็เป็นการลดจำนวนนะครับ เบิดแล้วนะครับ สำหรับคนที่สงสัยข้อใดนะครับ ในการเลี้ยงปลาค่อนะครับ ก็โทรมาถามที่ 0910050498 ได้นะครับ โทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ